สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถึงสะพานตรงนี้ เข้าป่าบางทีก็หลงนะคะเพื่อนๆ ก็เดินมาทางนี้ ทางมันมีหลายทาง แต่ก็ถึงกันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะมาหาเห็ดแถวๆนี้เลยค่ะ หาเห็ดหาผัก มันมีให้เก็บอยู่ค่ะ แต่มีไม่เยอะ เพราะว่าคนเดินเยอะ เห็ดเลยไม่ค่อยมี ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากเลยค่ะ ที่นี่มีคาเฟ่บนยอดเขา วันนี้เป็นวันหยุด รถเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เขาขึ้นมาข้างบน สำหรับคนมีเด็ก คนเยอะมาก เมื่อเช้าอากาศไม่ดี ตอนนี้อากาศดีเลยค่ะเพื่อนๆ เรากะว่าจะมานั่งดื่มคนละแก้ว เป็นการพักผ่อนค่ะ กาแฟพลัส นั่งตรงไหนดี
เรากลับมาบ้านหลังจากไปเดินบนภูเขา แล้วเราก็ซื้ออาหารง่ายๆมาทานค่ะเพื่อนๆ ซื้อสำเร็จมาทาน ก็จะมีปลาแซลมอนค่ะ มีปลาแซลมอนแล้วก็มีผักมีกุ้ง มีน้ำจิ้มอะค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญบอกว่าชอบปลาแซลมอน แกก็ซื้อให้พิเศษค่ะ มีน้ำจิ้มสองแบบค่ะ แบบออกหวานนิดหน่อย แล้วก็จะออกไปทางเค็มนิดหน่อยค่ะ ดื่มน้ำส้มค่ะ อยู่บ้านเราเองค่ะ อยู่หน้าห้องรับแขก ดูทีวีไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ติดตามข่าวค่ะ กินง่ายๆ เพราะทั้งสองคน คิดว่าเราอ้วนทั้งสองคนค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วกินบ่อยค่ะ อยู่คนเดียวกินไม่บ่อยค่ะ อยู่ด้วยกันกินอาหารด้วยกัน มีความสุขดีค่ะเพื่อนๆ น้ำหนักก็เลยไม่ลดค่ะ อากาศดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกับแฟนก็เลยเดินเข้าป่าค่ะ พอดี ยายเพ็ญเจอดอกไม้ ข้างทางเห็นมันสวยดี เลยถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเอาไว้นิดหน่อยค่ะ แค่สองสามนาทีเองค่ะเพื่อนๆ แกเดินขึ้น ขึ้นเขาไปก่อนคนเดียวเลยค่ะ แล้วทางขึ้นเขามันก็หลายทางค่ะ เป็นเส้นทางคนเดินเล็กๆ มันจะแยกแยะออกไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันอาจจะหลงทางได้ค่ะ แต่ถ้าคนไหนรู้ทางลัดก็จะเดินทางลัดได้ค่ะ เพราะว่าเส้นทางทุกเส้นทาง มันจะติดต่อกันและเชื่อมโยงกันค่ะ ยายเพ็ญเดินหลงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแกไปแยกหนึ่ง ยายเพ็ญก็ไปแยกหนึ่ง พอดีมีโทรศัพท์ เลยโทรไปหาแกให้แกอธิบายว่าแกอยู่จุดไหน ก็เลยไปเจอแกค่ะเพื่อนๆ ตลกดีค่ะ <laughs> หลงป่า ป่าก็ยายเพ็ญไม่ค่อยได้ไปเดินค่ะ แกพาไปเดินป่านี้ ก็เลยไม่รู้จัก ทีนี้พอไปถึงข้างบนมันจะมีคาเฟ่อยู่ข้างบน เขาจะเปิดแค่หน้าร้อนเพื่อรับบรรยากาศค่ะ เราก็เลยได้ไปนั่งอยู่พักหนึ่ง นั่งดื่มกันคนละแก้ว พอกระหายค่ะ พอหายกระหายแล้วเราก็เดินลงมา เราก็สั่งอาหารง่ายๆ นั่งทานที่บ้าน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะวันนี้ ยายเพ็ญไม่ได้ไปวัด ก็เลยอยู่กับแกตลอดเลยค่ะ แกก็ชอบค่ะ และขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่แนะนำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ